Like a Hellcat.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Icezaza Gamer อีกแล้วนะครับผม วันนี้เสียงดังหน่อยใช้ไมค์นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่น Call of Duty กันนะครับผม ในโหมด Battle Royale นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นโหมด Battle Royale กันเลยนะครับผม แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ก็เอ่อ จงใช้เวลาอย่างที่ควรคิดและใช้สมองให้มันดีดีๆ ตอนนี้นะครับผมเราก็เข้ามาในโหมดของ เอ่อ Battle Royale นะครับผม แล้วเราก็จะเล่นในโหมดโหมดนี้แหละ จริงๆ Call of Duty นะครับผมถ้าเกิดใครอยากโหลดมาเล่นก็โหลดมาเล่นได้ครับ เพราะว่ามันมีแบบแนวเหมือน Free Fire เป๊ะเป๊ะกับเป๊ะเป๊ะเลย เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจกันนะครับ ภารกิจนี้ก็เหมือน Free Fire แต่ Free Fire เป็นการใช้เดียวนะครับผม ภารกิจนี้ก็คือเราจะฆ่าคนบนเรือยอชต์ ได้กี่คนนะครับผม เราจะมานับกันว่าผมฆ่าคนในบน ผมฆ่าฝั่งตัวร้ายฝั่งเนี้ย ฝั่งบนเรือยอชต์ได้กี่คนนะครับผมเราก็มาลองมานับดูกันนะครับ นะครับ ก็จะมีพวกกระโปรงมาเต็มเลยนะครับผม ไปเริ่มภารกิจไปพวกเรา มันต้องปีนนี่เลย จริงๆผมก็มีแผนส่วนตัวของผมเก็บไว้นะครับ ไม่มีใครเลย ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่เสียงคนหนวดผีครับผม ทางไหนจ้าแม่สาวน้อย หนึ่ง มันเข้าไปข้างในเมื่อกี้อ่ะ มันอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะขึ้นการนับตัว จริงๆมันก็ขึ้นไปตั้งนานแล้วล่ะ
แล้วตอนนั้น
เว้ยเฮียนะเฮียนะ เฮียนะกระสุนหมด ปืนปืนเฮ้ยระเบิด อุ้ย ไม่ทันนี่ก็ตายได้เลย เสร็จกูงานงานนี้สัส ชอบเล่นของเหรออ่ะ จริงๆนะฮะความจริงคือเราอย่ามาตรงนี้ครับไม่งั้นมันจะทำให้เรานะ นั้นตายได้ไวขึ้น มาตรงนี้เลย ค้างอีกหนึ่ง อืม ไปไหนนะ เสร็จ กด อือหือ จัดไป ตายแน่สัตว์ ตูมซ้ายเวนอ้าวเวนตายก่อน อือหือมาพอดีเลย มาต่อ หนึ่งหนึ่งกับพี่เปล่า ขอ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ย ตาย ตอนแรกจริงๆผมก็คิดว่าใช้ปืนใช้ปืนรัวมันถนัดมือ เสร็จกูละงานนี้ ตายซะ
ผสานพลังช่วยขจัดสิ่งสกปรกแม้ พี เอ็ม สองจุดห้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หน้าสะอาดใส
อือหือ
เพียง เก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม
ในการนี้เราจะตายไหม ไม่น่าบอกเลย
เอาไม่ดีตาม
โอเคฮะตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเพื่อนเตรียมตัวเข้าเข้าสู่เด้า เขามีแต่เข้าสู่ยาวนี่เข้าสู่เด้า ไปซะ ตูม
พูดแพงเลยค่ะ
โผล่อะไรข้างหลังมาโผล่มาโผล่อะไรข้างหลัง
ปลาทองปัจจุบันเนี่ยเราสามารถ
ขอ
ตัวหนึ่งเป็นกิโล
นี่ก็มองเห็นชัดดีนะ มาโอ้โห นี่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  โอ้มาซะเอาพิษมาหือมาเลย มามันมาต้องหลายตัว ขอตัวแหละ ตามมาจริงด้วยวะ
ด้านการผลิตกระจกเคมีภัณฑ์และนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อสรรสร้าง
โยนลงไปอ่ะ
ปัด
เอ จี ซี Magic for Life ทุกนวัตกรรมเพื่อทุกฝันที่เป็นไปได้
เก็บ
ตายซะคานตูดไปเลยมึง ขอ
เป็นเรื่องที่เพื่อนผมเล่าให้ฟังเพื่อนในกลุ่มนี่แหละ
เฮ้ย
วัดแห่งหนึ่งวัดนี้จะมีตำนานอยู่ว่า บริเวณหน้าวัดเนี่ยนะครับจะมีเป็นถนนที่ เขาเรียกว่า อารมณ์เหมือนจะเป็นคุ้มไว้ศพอะไรอย่างเงี้ยครับ
นอนลงมาน่ะ
เพื่อนผมเนี่ยเป็นคนที่แบบที่กลัวผีมากนะครับแล้วก็
โอเคฮะตอนนี้เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จนะฮะไม่สำเร็จก็ถือว่ากูจะต้องตาย
เวลาตีสอง เขาก็เล่าให้ฟังว่า สิ่งที่เขาจะทำเนี่ยเขาตั้งใจว่า เมื่อไหร่ถึงโซนวัดเนี่ย เขากล่าวว่าเขาจะเปิดไฟสูงแล้วเหยียบไปเลยเพื่อให้ผ่าน เหตุการณ์ไอ้ช่วงเวลาหน้าวัดให้รู้ กำลังใกล้ถึงวัดละ
เย็ดปืนแรง
นะครับมีคนนั่งอยู่ บน
แดบเราชนะ
เขาบอกเป็นผู้หญิง
เรานะฮะถึงว่าเราทำภารกิจสำเร็จนะครับผม
ก็นั่งก้มหน้าแล้ว
ดูที่หนึ่งจะเป็นใครวะ
ก็ตกไฟกลับ เพราะไม่อยากให้สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันกลับมามองหน้าเขา จังหวะที่
อยากให้ที่หนึ่งเป็นใครวะ
เผื่อจะเห็นเป็นคนเกิดปึ้งจังหวะนั้นน่ะไอ้คนที่นั่งอยู่ตรงกำแพงวัดหันมามองหน้า
เครื่องเครื่องผมค้างจนมันบอกไม่ได้เลยแล้วอันดับที่หนึ่งนี่คือใคร
ได้ยินว่ามีเสียงคนเนี่ย มันพูดอยู่ตรงเนี้ย รู้ว่ามันเห็น
วันนี้ก็เป็นวันที่เราไม่ได้รู้ความจริงนะครับมา
ศพไร้ญาติ
ผมเหรอ นี่นี่ตาฝาดป่ะเนี่ย
จะไม่รู้ไปเกิด
Everybody put your hands in the air.
ขอให้ยี่ตาก่อน
สุดท้ายนะฮะ
เฮ้ยนี่ผมจริง เฮ้ย เป็นไปไม่ได้นะ
เรื่องเรื่องของรุ่นพี่ เจอแล้วมาเล่า เรื่องของรุ่นพี่
ไม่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 จริงหรอกไม่จริง
รุ่นพี่ผมเนี่ยนะครับไปเรียนซัมเมอร์ ที่ประเทศอังกฤษ
กูถ่ายกูก็จะถ่ายไม่ได้นะ
เขาเรียกว่าไปอยู่บ้าน family ไปอยู่บ้าน host อะไรเงี้ย ก็มี host อยู่คู่หนึ่งเป็นสามีภรรยาก็ดูมีอายุแล้ว
เย้
วันแรกที่ถึงบ้านเขาเนี่ยเขาไปเจอเขาเขาจัดห้องให้อยู่ชั้นสอง
<laughs> ได้อันดับที่หนึ่งมา ก็เป็นไงครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe
ทุกอย่างปกติมาก นะครับ แต่มีสิ่งที่เขาผิดสังเกตอยู่อย่างนึงก็คือว่า
นะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง
ห้องที่เขาไปอยู่
Icezaza Gamer แล้วก็ช่องไอแอมบัง Channel สำหรับวันนี้สวัสดี
มันมีห้องติดกันเขาเดิน
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go.